สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับ เป็นฮานอยปกติเนาะแต่สามารถใช้ได้ทั้ง3นอยนะครับ ก็ผมคำนวณนะครับจาก ผลฮานอยปกติเนาะ แต่ก็สามารถใช้ได้ทั้ง3นอยนะครับผม เป็นเพียง แนวทางตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้เอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษาก็แล้วกันดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตัวเลขนะครับในแต่ละวันนะครับฮานอยเนี่ยก็มีตรง และไม่ตรงกับผลหวยในวันนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ เตือนกันไว้ก่อนแล้วกันอย่าเชื่อผมให้มาก <laughs> ผมต้องพูดตรงๆแบบนี้นะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักเล่นเหมือนกันนะ ผมเป็นนัก คำนวณนักสถิติเฉยๆนะครับนะ ก็ทำตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ ก็ ให้ผมคำนวณให้ผมทำแนวทางให้ก็ ทำให้นะครับแต่ว่า มีเข้ามีหลุดเป็นปกตินะครับ ผลฮานอยของปกติเมื่อวานนะครับ818เนาะ กับ46นะครับ46ล่าง818บน ไปดูผลงานผมเมื่อวานสักหน่อย มีเลขติดเด่นแค่ตัวเดียวนะครับคือเลข4นะครับ แค่เลข4เลย จากเลข5ตัว แล้วก็ไม่ได้หยิบเป็นเลขเด่นด้วยนะครับเป็นตัวรองนะครับ <laughs> ส่วนฮานอย พิเศษกับ VIP นะครับเดี๋ยวขอดู ผลก่อน พิเศษนี่ก็โอ้โห264กับ00ส่วน VIP ก็244กับ70 4มาทุกนอยเลยนะครับนะ4มาทุกนอยเมื่อวานนะครับของวันที่3เนาะ ส่วน0นี่ก็มา2นอยพิเศษกับ VIP นะครับ มา เมื่อวานไม่เข้านะครับไม่ตรงสักนอยเลยนะ ไม่ตรงแล้วคุณยังจะทำอยู่อีกเหรอกิตติ ก็มีคนต้องการแนวทางนะครับเอาไปเปรียบเทียบนะครับ กับ สูตรอื่นๆนะครับมีคนร้องขอเราก็จัดให้นะครับเป็นเรื่องดีซะอีก <laughs> ที่ให้ผมมีอะไรทำนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ยังติดตามและไว้ใจนะในแนวทางนะครับของผมอยู่ ถึงมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะครับผม มันก็จะมีช่วงมีจังหวะอยู่เนาะนะ มาที่วันนี้นะครับ8 3 6 3 8 3 6 9 1นะครับนะ3มันซ้ำกัน2ตำแหน่งนะก็เลยมีเลขแค่5ตัว จริงๆก็มี5ตัวทุกวันนั่นแหละแต่วันนี้มันซ้ำกัน2ตำแหน่งนะครับเลข3มันจะหามหรือเปล่าเนี่ยนะ มาดูกันหลังหวยออกแล้วกันนะครับ ผมวาง3กับ6บนนะครับเด่น3รอง6วาง9กับ1ล่างนะครับเด่น9รอง1เหมือนเคยนะครับผมก็จะวินเฉพาะ เลขเด่นแล้วกัน นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา3 8หรือผมจะวินหมดเลยก็ได้ <laughs> 3 3 3 6นะครับ3 9 3 1 9 8 9 3 9 6 9 9 9 1นี่คือผมวินจาก เลขเด่น2ตัวนะครับนะ ถ้าจะให้ผม แนะนำก็10ชุดนี่มันไม่เยอะหรอกถ้ามันมาเนาะนะครับแต่ถ้ามันไม่มาจะชุดเดียวมันก็เยอะ <laughs> นะครับอันนี้ผมจะพูดอย่างนี้ประจำอยู่แล้วแหละ นะถูกก็คือถูกนะครับ ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะจะซื้อเยอะซื้อน้อยนะครับมันก็มีค่าเท่ากันมี2อย่างนะครับในการลงทุน นะครับผม ก็36นะครับ เมื่อวาน46วันนี้จะ36นะ ตามผมพูดไปตามตำแหน่งตัวเด่นนะครับนะ นี่คือที่เน้นให้นะครับ36 39 31 91 96 98ส่วนตัว93กับ39มันตัวกลับกันนะครับผมก็เลยไม่เน้นเพราะผมจะแนะนำให้เล่น นำไปใช้งานทั้ง6ชุดนี่แหละทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนะกลับก็ ไปกลับก็12ไปกลับด้วยโอ้24ชุดเนาะทั้งบนทั้งล่าง นะ24ชุด มาที่แนวทาง3ตัวนะครับแนวทาง3ตัว ผมจะวิน เลขชุด3ตัว จากเลขคาดการณ์5ตัวด้านบนนี่แหละแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ ก็จะได้10ชุดเนาะ8 3 6 8 3 9 8 3 1 3 6 9 3 6 1 6 9 1 6 9 8 9 1 8 9 1 3แล้วก็สุดท้ายนะครับชุดที่10 1 8 6นะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับนี่คือ ตัวเด่นตัวที่ผมให้เน้นให้ทั้งหมดนะครับนะ ก็สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลย แต่หากท่านใดอยากชมต่อนะครับอยากชมวิดีโอต่อ เพื่อดูแนวทางเพิ่มเติมนะครับตัวรองนะครับผมก็จะ มี ให้ดูต่อนะครับผมก็สามารถรอดูได้เลยนะนี่คือสิ่งที่ผมเน้นให้นะครับ3ชุด3ตัวนะครับแต่10ชุดนี้ก็ไม่เยอะหรอก นะ ไม่เยอะยังไงถ้ามันเข้านะครับไม่เยอะ <laughs> แต่ถ้ามันเข้าไม่เข้าเนี่ยชุดเดียวก็เยอะนะครับนะ ตามนี้ สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับนะ ต่อจากนี้ผมจะวินเลข2ตัวรองนะครับ2ตัวเพิ่มเติม3ตัวเพิ่มเติมนะครับมา ผมต้องเรียงลำดับแบบนี้เนาะจะได้เข้าใจง่ายๆฟับนะ2ตัวเพิ่มเติมอันดับที่1อันดับแรกนะครับ ก็คือนำเลขเด่นนะมาวินคู่กับเลขดับนั่นแหละ เลขดับก็คือเลขที่มีอยู่ในเลขคาดการณ์นะครับก็จะมีเลข3 4 3 5 3 7 3 0 3 2นะครับ 9 4 9 5 9 7 9 0 9 2นะ เมื่อวานโอ้3 8 1 4 6ไม่มีแค่เลข4นะครับวันนี้ เลขที่ติดเด่นเมื่อวานไม่มีแค่เลข4นะฮะ ผมจะวงที่ตรงนี้ให้เพิ่มเติมนะครับนะ3 9 3 4ผมก็คิดว่า4จะมาอีกนะวันนี้ ทีนี้มาดูที่ตัวรองนะครับตัวรองก็คือเลข6เลข1แล้วก็เลข8นะครับผมก็จะวิน กับเลขคาดการณ์5ตัวเนี่ยนะครับก็จะได้เพิ่มอีก15ชุดนะครับ6 8 6 3 6 6 6 9 6 1 1 8 1 3 1 9 1 6 1 1ข้าม1 6ไป ต่อไปเลข8นะครับตัวรองอันดับสุดท้ายก็จะเป็น8 8 8 3 8 6 8 9 8 1นะครับผมนี่คือ แนวทาง ตัวรองเนาะ ขีดขั้นไว้เลย2ตัว3ตัวแยกออกจากกันชัดเจน ต่อไปแนวทางเพิ่มเติมนะครับสำหรับ3ตัวบน ผมก็จะดึง3กับ6ลงมาอยู่หลัก10หลักหน่วยตามลำดับ นะครับจะเพิ่มได้อีก5ชุดนะครับเพราะมีเลขดับ5ตัว ก็นำเลขดับมาวางหลักร้อยก็จะเป็น4 3 6 5 3 6 7 3 6 0 3 6แล้วก็2 3 6ได้เพิ่มอีก5ชุด มาที่แนวทาง3ตัวบนเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับ ผมก็จะนำนี่แหละ4 5 7 0 2มาวินเป็นเลขชุด3ตัวนะครับเพิ่มอีก10ชุด แบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม4 5 7 4 5 0 4 5 2อยากให้ตามนะ <laughs> เพราะผมชอบเลข4เลข5เลข2 11ไฮโล <laughs> นะเพราะว่า หวยไทยเนาะมันออก ถ้าจำไม่ผิดออก2ตัวหลัง3ตัวท้ายเนาะเลขท้ายไอ้ลอตเตอรี่นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวเนาะ245ใช่ออก245เนาะเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเนาะ570 572นะครับ702 704 024 025สุดท้ายนะครับ2 4 7นี่คือทั้งหมด ในวันนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งที่ผมอยากให้เน้นนะครับ436ผมมั่นใจ 80% นะครับว่า3กับ6จะมาบนนะครับ จะเป็น336ก็ได้เนาะ หรือ363ก็ได้ ใช่ใช่ ครับผมนี่คือทั้งหมดของฮานอยปกตินะครับแต่ก็สามารถนำไปใช้ได้ ทั้ง3นอยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ